วันนี้ก็มานะครับเจอทีมงานคุณภาพนะครับ กำลังไอ จะทำตั้งผ้าเบรกใหม่แล้วก็อัดจระบีรถนะครับ นี่เขาเรียกทีมงานคุณภาพของแท้ ช่างประจำอูนะครับ อูลุงมานะครับ อูรถบัสรถหกล้อมานะครับ วันนี้บ่ได้ไปขายของครับ มาเที่ยวเล่น ทำไมจระบีเป็นไรที่อัดจระบี
เขายังได้เงินเป็น ต่อ แข็งเปิ๊กเลยตายแล้ว
เอาบอก
ออกแล้ว เสร็จแล้วที่บุบเลย
โอ้ยเอาบอกว่าซั่น